ทานนี่ดูหน่อยสิครับ ถูกปากไหม
ญาติพูดในขณะที่ตักอาหารให้ไลในร้านอาหารสุดหรูที่ตั้งอยู่บนดาดฟ้า โรงแรมระดับห้าดาวใจกลางเมือง
ขอบคุณค่ะ
และยิ้มกรุ้มกริ่มเบาๆด้วยความเอ็นดูในความอ่อนโยนของญาติที่ค่อนข้างขัดกับลุคเคร่งขรึมนั้น นี่เป็นคืนที่สามแล้วที่พวกเขามากินข้าวด้วยกันนอกคลับ โดยทุกวันญาติก็จะจ่ายค่าดื่มแบบเหมาให้กับทางคลับ เพื่อที่จะพาไลออกมากินข้าวนอกที่ทำงานของเธอ เหมือนเป็นการเช่าตัวมา entertain นอกสถานที่ สามวันที่ผ่านมา ญาติได้พาไลมากินข้าวในร้านอาหารหรูๆและดื่มกันนิดหน่อย หลังจากนั้นญาติก็ไปส่งไลกลับอพาร์ตเมนต์ของเธอ โดยมีสิงห์กับช้างติดตามไปด้วยตลอด
ไล พรุ่งนี้ผมต้องไปต่างประเทศแล้ว เดือนหน้าเลยถึงจะได้กลับมา
ไปนานเลยเหรอคะ
ครับ ผมทำงานที่นั่น ส่วนมากก็อยู่ที่นั่นเลย แต่ก็กลับไทยอยู่ทุกเดือน
สายตาของไลท์แสดงออกถึงความรู้สึกโหยหาเบาๆในขณะที่มองหน้าญาติ แต่เมื่อเริ่มตั้งสติได้เธอก็รีบเก็บสีหน้าให้ปกติ
เดินทางปลอดภัยนะคะ